ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ มากลับอยู่กับผมนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาวจอทุกคนเลยนะครับผม วันนี้มีดหมูยังมีอยู่ครับ เรายังอยู่ใน3วัน กับคอนเซปต์ที่มีมีดหมูนะฮะเดี๋ยวเรา เข้าไปเล่นในโหมดมีดกันเลยดีกว่านะอย่ารีรอนะฮะเดี๋ยวเพิ่มเมาส์ก่อนเพราะว่าผมเล่นเมาส์ช้าไม่ได้นะฮะในการเล่นมีดนี่เอง เดี๋ยวดูฝั่งนู้นก่อนนะว่า มีตัวไหนที่จะน่ากลัวมั่ง ไม่ต้องอะไรหรอกฮะ ผมเป็นอย่างนี้ทุกตาอยู่แล้ว มา เมื่อย ถ้าฟังเสียงผมแปลกๆก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ มา <coughs> โอ้ย ไม่สบายเว้ย ฮัลโหล วู้ วู้ว่าไงจ๊ะ เฮ้ยเอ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 ้ยไม่ได้ ไม่ได้แดก เฮ้ย สวัสดี จ๊ะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ย มึงกวนตีนเหรอ ฮันแน่ อุ้ย ไอสัตว์ นี่แม่ง จำไว้ฮะ ใครถือมีดหมูกูไล่หมดฮะ ไหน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 อ๋อเพื่อนเรา เพื่อนเรา ไม่เป็นไร เป็นไร เป็นไร เมื่อกี้ อีนี่ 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 อีนี่ฆ่ากู อะไร เอ้ย เอ่อ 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 เฮีย ไม่เป็นไรฮะ อุ้ย มึง เอามีดหมูกูไปเหรอ มีดหมูกูไปเหรอ เฮ้ย ใครมัน เอ้ย อะไรเนี่ย ติดเลยวะ เอ้า นี่มีดหมูแม่งฟันไม่โดน มันวิ่งเร็ว มันฟันยากจังวะ ดอก มึงฆ่ากู มึงต่อยไป นี่แน่ นี่แน่ ตายไปซะดีๆ เหิมเกิมเหรอ มันจะเหิมเกิมมาก อุ้ย อุ้ย แหลก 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 กระตุก กระตุก อีนี่ด้วย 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 ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ ไอ้ฟันไม่ได้ เล่นมีดไม่เป็นชิบหายเอ้ย นี่ผมเล่นมีดไม่เป็นจริงนะเนี่ย ดูเดี๋ยว จะไปไหน หลอยมันดิ หลอยมันดิ เออ โง่ เล่นมีดหมูฟันเขาไม่โดนอีก โคตรโง่เลยดูดิ วู้ เฮ้ย หู โคตรกากเลยอ่ะ เออ ตรงนี้ นี่แน่ มึงนั่งอะไรกูอ่ะ กูเห็นนะ อุ้ย แหลก แหลก กระตุก มันหยิบมีดหมูไป เฮ้ย มันโดนรับมีดกูทำไมเรา เออ ตรงนี้ มึงนั่งเหรอ นั่งเหรอ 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 ฆ่ามันลูกน้อง อุ้ย ไอหัวขาวมันนั่งใส่ผมฮะ เล่นในโน้ตบุ๊กไม่ถนัดเท่าไหร่ฮะ มันเลยแปลกๆนิดนึง มันเลยหันมาไม่ค่อยฟันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เนี่ยเมื่อกี้มันนั่งใส่ผม โอ้ยมันมาหันไม่โดนวะ สเต็ปเยอะฮะมึงฮะ ไอเด็กตื่นเช้าอ้าว ไอ้เหี้ยฆ่ากูใจ โอ้มันอยู่ที่โหลสงสารมันหน่อย แต่งตัวเหมือนเทพมีดเลยอะ ทำไมล่ะทำไมล่ะ ลุมมันลุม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  เนี่ยเขาเรียกว่าท่าวนขวาท่าวนขวา มึงเอามีดกูไปเล่นเหรอไม่ได้นี่มันมีดเทพเจ้าเข้าใจไหมเข้าใจไหม เดี๋ยวใครมึงนั่งเหรอมึง นี่แน่ มึงหนีไปไหนกูอยู่นี่มาอู้ หนีเป็นไงล่ะ โอ้โหสุดเกียร์นะ แจ๊ะอ้าวแย่งกูเฉย เฮ้ย อู้หู แจ๊ะ แจ๊ะอุ้ยไม่โดนแจ๊ะ แจ๊ะ เอ้ยติดอ๋อ ไม่ได้แดก กูหรอก ป้า เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสุดยอดแห่งความโหด ฟุบ ฟุบฟุบ ฟุบ อาจารย์แน่มาเล่นกับกูไอ้เหี้ย จะเล่นท่าหรือจ๊ะ เฮ้ยเอ้ยอ่ะ อาจจะ มึงฆ่ากูเหรอ ไหนฮะ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันตัวไหนฮะที่มันฆ่าเรา มึงถือมีดหมูเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเมื่อกี้ไม่ตายได้ไงวะเต็มเต็มเลยนั่นน่ะ เฮ้ยมีหมูตกนี้ไม่เป็นไร ไหนคนใส่ปีกเฟียฮะคนนี้ อีนี่อีกตัวหนึ่งอีนี่อีกตัวหนึ่งนี่แม่ต้องตีแม่ตีสิ ไม่ใช่คนนี้นี่หว่าใส่ปีกเฟีย โอ้รำคาญ แฝะ ไหนปีกเฟีย นี่ แฝะ แฝะแฝะ แฉะแฉะเอ้ยมันหนีไปแล้วมึงมาวิ่งทางตรงกูมา มันถือมีดมันถือมีด ดักมันดักมันดักมันอีดอกมันกลับ เดี๋ยวมีดหมูมึงหล่นเมื่อไหร่นะ นี่มีดหมูมึงหล่นแล้วกูดักมึง ไปไหนไปจะเอามีดเหรอจ๊ะ ไหนปีกเฟียอยู่ไหนไม่ใช่ปีกเฟียนี่หว่า นี่โอ้โหตายห่านี่ไม่นี่ไหนนี่ นั่น มึงกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอฆ่ามันไหนฮะ ฆ่ามัน ทำไมนั่งสมาธิทำไม ให้เอ้ย มึงฆ่ากูอีกแล้ว ชนะ โอ้ยจะไม่สบายตายไหม ไม่เปิดพัดลมมันหนาวแล้วสกอร์จบไปที่31ตาย8นะฮะ สกอร์ที่โหดเหี้ยมเลย เล่นมีดไม่เป็นจริงๆอ่ะ เฮ้ยมีคนเพิ่มเพื่อนมาด้วยกดรับป่ะ เพื่อน จะเต็มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะว่ามันมีการเต็มหรือเปล่านะฮะก็เพิ่มมานะฮะยังเหลือได้เยอะเลย มาเด็กว่ากดได้มึงกดได้มึงกดมา กดมึงเลยมึงกดเลย โดแล้ววะ ไม่เล่นก็ไม่เล่น เดี๋ยวนะฮะเมื่อกี้ผมไม่เห็นอ๋อนี่มันแจกปืนนี้90วัน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิวปืนนี้กัน มันแจกผมตั้ง90วัน เนี่ย เดี๋ยวหาห้องต่อไปก่อนนะฮะ นี่เลย กดเลยครับ เราคลิปเราไม่มีการนิดเดียวแน่นอน ไปครับมีดหมูแน่นอน ตอนแรกเราเดินธรรมดาก่อนเอ้ยเราเป็นเด็กธรรมดานะฮะ เราเป็นเด็กไม่มีอะไรเลย อย่าทำเราเลย เองแน่อุ้ยอย่ามีดหมูยัง เพิ่งออกลงลูกใจเย็นใจเย็นนะมีดหมูผมร้อนอย่างเดียวเลย อย่าฆ่าเรานี่ เรามาดีนี่มึงจะเอาเหรอเอาบ่ <laughs> ตายเลยควายตายตูด เฮ้ยเราธรรมดาอย่าฆ่าเรา นี่คนนี้ดีนี่ เอาบ่เอาบ่เอาบ่ นี่เพื่อนกูนี่ดูไว้ นี่ไหมล่ะ นะฮะฟู ฟู เฮ้ยไม่ต้องงงไม่ต้องงงเนี่ยตามตะกูเหี้ยจะเอากูไม่ได้หรอกกูอะ นี่เป็นไงเขาเรียกว่า support team เขาไม่ได้เรียกว่าหลอย ไม่ต้องกูไม่ให้ เขาเรียกว่า support team น้องไม่เรียกว่าหลอย ผมขอลองเปิดเสียงดูดิเด็กมันจะพูดอะไรไหม
บาท
แน่แน่เดี๋ยวฟังเสียงมัน
จ้าเจ้าเว้ยเนาะ
แน่แน่แน่
กดเอาเล่นผลอยู่ได้นะ
แน่เด็กพูดยี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงมันเบาลงกว่านี้แหละมันจะไม่ได้เสียงไม่ได้ยินเสียงผมแล้วกัน30
ยังนี่ได้ไปมาแล้วนี่อ่ะ นายยัง
แน่เด็กเปิดไมค์ขอมีดกูกูไม่ให้หรอกควาย
ไม่ตายหรอก ตาเดียวนะ
ฟังมันแป๊บเดียวฮะเดี๋ยวก็ปิดแล้ว อะไรจะหลอยเหรอ
รู้ป่ะนั่นนะคะได้ไว้ รอบมันเหลือสอง
ไปแล้ววิ่ง อันแน่แม่เดี๋ยว นี่ไงเขาเรียกว่า support
นายแรงมานาน
ปิดเสียงมันก่อนนะ
ตาเดียวเองไง
เดี๋ยวคุยกันเด็กกัน
ใช่
อะไรมีอะไรอะไรมีอะไร
แรงไม่ดี
อะไรนะ
แรงไม่ดี
แลกเอาไปทำอะไร
ฆ่าคน
เอาไปฆ่าคนเหรอ10 บาทเอามา10 บาทเดี๋ยวให้
เดี๋ยวให้เอา
เออ10 บาทเอามาเดี๋ยวให้
ได้
<laughs> เอาไปเล่นไป
ไอ้สัตว์โอ๊ย
<laughs> ไม่ได้ตัดเลย <laughs> โอ้ยกดตีนว่ะไอ้มันเล่นไหมฮะสงสารมัน ยังไม่ได้เล่นเนี่ยมึงยังไม่เล่นเหรอ
แม่พี่พรแม่หน้าเรา
เฮ้ยมึงยังไม่ได้เล่นเนี่ยแล้วกูให้มึงไปเมื่อกี้เนี่ย
ที่นั่นมันเก็บเอาดิ
<laughs> มันนี่มามันนี่มาอย่าไปแย่งมันอย่าเพิ่งไปแย่งมัน
อันนี้มันฆ่าคน
เอาไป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 
อ้าว
เอาไปเอาไปเออ
ได้แล้ว
นี่สงสารมันนะ
ปักกันจะฆ่ากูแม่คนแม่
<laughs> บักกูบักขากูแม่ยี่สักอย่างกูได้ยินเนี่ย
นี่ครับเล่นนิโต้นะครับ
ไม่ให้มึงแล้วไอ้ห่ากูให้มึง2 รอบแล้วเนี่ยมึงโง่เองเห็นไหมทีมนู้นได้เลยครับผมเสียสละชีพไป2 รอบเพื่อเด็กเวรเนี่ย เฮ้ยหยังวะโซ เฮ้ย กำจัดกำจัดกำจัด มึงนั่งเหรอ ตั้งสมาธิตั้งสมาธิร้อยร้อยร้อยไอ้อ้าว เป็นไงล่ะอุ้ยอ้าวเชี่ย ไปฮะ มีดหมูเกลื่อนห้อง
เจฟ้านะเอาแล้วนะเจ็บแล้วนะเจฟ้านะ
<laughs> ไม่หมดนี่แล้ว ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเด็กไหมฮะ เฮ้ยไอเวนนี่ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน เบาก็ได้เดี๋ยว แค่นี้พอ ให้มันมีสีสันหน่อยฮะ อุ้ยเจ็บ ทำไมล่ะเอ้ยเอ้าแย่งกูหู เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ไอ้ยี่นี่เสือกได้ แมนนะ ในแมนนี่เนี่ยเจอเราฮะ
ได้หมดเลยแม่พวกกลางไม่ได้
เฮ้ยไม่โดนโอ้โหแม่ง หลบไปดิจิตอลโอ้โห
โอ้ยตัวเล็กบ้าง
นี่ครับแมนนี่แมนนี่นี่ไงแมนนี่เหรอแมนนี่เหรอ
อ้าว
แมนนี่เหรอไปไหนวะ ไปไหนอะมึงจะหนีไปไหน โอ้โหเสือกเลยโอ้โห แม่งก็ไม่หลอย
ชื่อเจ้าก็มาลิ่น
ผมต้องเล่นในคอมไม่ได้เล่นมีดเนี่ยแม่งหันเมาส์ไม่ทันจริงๆ โอ้หันไม่ทันเว้ย
เราก็ยังได้
เรียบร้อยฮะเล่นไปเรื่อย
มันแมนบิดกะ
ตึดึนตึดึนตึมตึดึมตึดึม เจอกันหน่อยดิอย่าหนีเด้กลัวมีดหมูหายเหรอไอ้หนู กูก็ขึ้นมาซะเร็วเลยแม่งไม่ได้ขึ้นมา มีอะไรมีอะไรมีอะไรมาหน่อยเหรอ นั่งทำไม นั่งทำไม โหมึงนั่งแต่กูเองนะนั่งแต่กูกันเองนะ จัดครับจัด จัดจัดโอ้แม่งเหมาไวจังวะ จัดเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยแม่งมั่วหมดแล้วเนี่ยไอ้ห่า เติมซื้อดีไม่กี่บาทเองมีดหมูเนี่ย นี่ไงนั่งเองนะมึงนั่งกันเอ้ยอ่ะ มันมาจากไส้ โอ้ตานิกากเลยฮะเจอมีดหมูทั้งห้องอย่างนี้ ใครแจกล่ะกูเองอะ
ตุลา
เนี่ยมันฟันไม่โดนอ่ะทำไมวะ ใครก็ได้ช่วยบอกทีปิงก็ไม่มีนะ นี่ล่ะ ปิงก็ไม่มีเดี๋ยวลองเก่งเมาส์ดูนะเก่งมือฮะ ดูจะโดนไหม เอ้ยอ๋ออ๋อ หัวแตกเลยนี่ มีดหมูทั้งห้องนะดูสกอร์ข้างบนฮะใครไปแจกกูนี่เอง12ตัวเนี่ย มึงเล่นมีดหมูมึงยังนั่งอีกหรือ
มันลอยลางเงินเลย
เออ
ปักตุลา
ด่าแต่เขากูก็นั่งเป็น10เลย ผมหันเมาส์ไม่ทันตามไอ้พวกเนี้ย ตามไม่ทันจริงๆไอ้พวกนี้มันสเต็ปมีดเขาโหดร้ายมากๆเราหันไม่ทันเขาหรอกนะฮะ
มันลับหน้า
เอาบอ เอาบอนั่งบอ เนี่ยหันเมาส์ไม่ทันว่ะโอ้ พอปรับเมาส์ไวก็ หันมั่วอีก โอ้ย ทั้งห้องมีกูมีมีดหมูอยู่คนเดียวเนี่ยแม่งก็เล่นกันทั้งห้องเลยเนี่ยกูไปแจกอยู่คนเดียวเนี่ย15 ตัวก็15 เล่มแล้ว มีมีดหมูตกอยู่ในห้องนี้15 เล่มเลยเหรอวะ นะฮะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เรื่องหลอยขอให้บอก ถ้าหนึ่งหนึ่งต่อหน้านี่กูหนีแน่นอน มามามา มึงจะหนีไปไหน โอ้โหเมาส์ไม่ไหวมากไอ้พวกหานี่ เอาบ่ โอ้เมาส์มันไวอ่ะ อู้ยอมแพ้เมาส์มันผมเล่นเมาส์ไวไม่ได้
จอนนี่ลงมาลินลงจอนนี่
จูอะไรจูอะไร
เอ้ย
อะไรติดเหรอติดกล่องเหรอเจ๊ นั่งทำไมเจ๊ ขึ้นมาแล้วเจ๊ โอ้ยตายห่าครับเพื่อนเราโหดครับคนนี้ เขาชื่ออะไรอีเบลนั่นเองฮะ อุ้ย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 สับสับ อุ้ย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 
เดี๋ยวอยู่ลุมนี่
อุ้ยตกใจ แม่ ฟัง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  ฟังฟังฟัง มันฟังไม่โดน นี่แน่เป็นไงล่ะนี่แน่ วิ่งเลยฮะวิ่งเลยฮะ ข้างล่างข้างล่างเยอะแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โห โอ้โหสเต็ปนั่งเขาแรงมากๆครับคนนี้นี่ เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ขึ้นเดิน
ไหนเมื่อกี้ตัวไหนนั่งใส่กูนี่
เดี๋ยวมาลง
เหี้ยอะไรก็โดนก็ลอยสัตว์เอ้ย ทีมเราไงเราก็ชนะนะครับ
บักนี่ จัดการไม่ดูจัดการ เฮ้ย
โอ้หันเมาส์ไม่ทันในพวกนี้มันเก่งมีด เราไม่เล่นกับมันฮะถ้าจะเล่นปืนเนี่ยมึงเจอกูได้ เล่นปืนนี่ไม่ยอมใครอยู่แล้ว เล่นมีดนี่ยอมทุกคนฮะ ไปไหนแล้ววะวิ่งเร็วเหลือเกิน นั่งเหรออู้หันเมาส์ไม่ทันเหรอเห็นปะ ยอมเดี๋ยวลองเล่นเมาส์เร็วๆมั่ง เล่นเมาส์ไม่เร็วแล้วก็มาบน ดีเลย171 1.7เร็วปิ๊ดปิ๊ด
หน่วยน่ะ
นี่เร็วพอปะล่ะ คนดูมองไม่ทันเลยฮะ
ไปด้วย
เอ้ยไม่โดน นั่งเหรอโอ้โดนลอยหันเมาส์มันใส่เร็วเกินไปอ่ะ มาเล่นดีๆแล้วเอาจริงนะมา เฮ้ยเฮ้ยโอ้หันเมาส์เย้ หันเมาส์ไม่ทัน เล่นเมาส์อะไรก็เล่นไม่ได้กูละเซ็งเซ็ง อันนี้ไม่ใช่ปัญหาที่เฉพาะโน้ตบุ๊กนะคอมกูก็เป็นฮะเล่นมีดไม่ได้ คนเล่นเมาส์ช้านี่ส่วนมากจะเล่นมีดไม่ค่อยถนัด แต่ก็ไม่ใช่ที่ทุกคนหรอกเป็นเพราะผม ลองเลย เนี่ย ปกติเล่นเมาส์ ไม่ถึงหนึ่งครับ แต่ว่าเล่นมีดนี่ต้องเล่นเมาส์สองขึ้นเนี่ยหันไม่ทันทุกทีเลย เราก็จะไม่มีการเล่นมีดต่อไปเพราะมีดหมูเราจะหมดแล้วแย่เหลืออีก1 วัน 5 ชั่วโมงฮะ มาดูดอกไม้กันเถอะ ซื้อแว่นมา7 วันยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย ฮะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เดี๋ยว ไว้ คลิปหน้าคลิปอื่นจะมีอะไรก็เดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนึงนะฮะสำหรับวันนี้ ถ้าชอบกันก็กดไลค์ subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะฮะก็ อยากเล่นกับผมก็ add มานะฮะ ID ตัว 2979412 นะฮะเซิร์ฟบนนะฮะเซิร์ฟ DK นะฮะย้ำว่าเซิร์ฟ DK นะฮะ ก็ add มาเล่นได้กันครับ ก็ถ้าอยากถ่ายคลิปหรืออัดคลิปด้วยกันก็ถ้าวันไล ไว้ผมว่างก็เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะดูกันว่าคลิปหน้ามีอะไรไปเลยเดี๋ยวฮะ